ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
โรงเรียนแนวพุทธเนี่ยมันมีสองแบบใช่ไหม แบบที่เป็นเรียกว่ารูปแบบ กับแบบที่เป็น ตัวแท้ตัวจริง พาชวนดูว่าไอ้เนื้อหาสาระที่ควรจะมีจะเป็นเนี่ย มันก็คือการที่ อาจจะไม่จำเป็นต้องไปที่โรงเรียนแนวพุทธในทันที
อืม
เพราะท่านให้ไปเริ่มที่บ้าน นะครับ
อืม
ท่านให้เริ่มที่ครอบครัว โดยท่านก็ปูการการตอบคำถามของท่านมาว่าท่านก็ปูมาจากว่าการฝึกคนเนี่ยมันมีสามแดนคือชีวิตเนี่ยมันมีทั้งหมดสามแดน
อืม
แดนที่เป็นแง่ของการสัมพันธ์กับโลกผ่านทางอายตนะ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหม
อืม
แล้วก็ แดนจิตใจที่เป็นเรื่องของเจตจำนงความตั้งใจ นะฉันทะอะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็แดนต่อมาก็คือแดนปัญญาที่จะเป็นตัวความเข้าใจโลกจะลึกซึ้งหรือตื้นเขินใดๆเนี่ยมันอยู่แดนนี้
อืม
แล้ววิธีดูว่าผู้คนมีปัญญามากหรือมากมากน้อยเพียงใดก็ดูดูที่ว่าชีวิตคุณโปร่งโล่งหรืออึดอัดอย่างไรใหม่ในการที่จะใช้ชีวิตนั่นเอง
อืม
และการศึกษาแนวพุทธเนี่ยมันควรกลับมาที่มองให้เห็นว่าชีวิตมันมันมายังไงแล้วมันจะไปยังไงมันสัมพันธ์กับอะไรบ้างแล้วก็
อืม
ทำยังไงให้มันดีในสภาพที่เราต้องสัมพันธ์กับบริบท อย่างนั้นนะ
อืม
คือให้ชีวิตมันมันดีต่อชีวิตจริงๆอะฮะ นั่นนั่นหลวงพ่อก็เลยพูดว่าการศึกษาแนวพุทธเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คือต้องเป็นเรื่องธรรมดาความจริงตามธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ คือเป็นเรื่องง่ายๆที่อยู่กับชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิด ฉะนั้นการศึกษา ควรเริ่มที่บ้าน
อืม
ปาริสุทธิศีลสี่อธิบายพัฒนาการพัฒนาสิกขาสามหรือแม้กระทั่งการใช้ หลักภาวนาสี่เข้ามาวัดผล อันนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตในเล่มนี้เนี่ยหลวงพ่ออธิบายแง่ของสมาธิที่เหมาะต่อเด็กแล้วก็สมาธิแบบพุทธก็คือสมาธิแบบ dynamic
อา
โอ้ยคำนี้เท่มาก
โอ้โฮประเด็นนี้ดีมาก
สมาธิแบบ dynamic คือ เป็นไปกับสิ่งที่ทำ
อืม
ก็อย่างวัฒนธรรมที่ควรภูมิใจก็คือวัฒนธรรมเมตตา
อา
อา
ซึ่งเป็นเรื่อง สะท้อนถึงความมีจิตใจดีของของคนไทย
ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นรากของคนไทยที่มีมาเนิ่นนานครับการเอื้อเฟื้อกันการเมตตาซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ แต่ว่า มันก็ควรจะต้องไปสู่วัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่งคือก็ไม่ได้ทิ้งของเก่าด้วยหลวงพ่อไม่ได้ทิ้งของเก่านะฮะ
อืม
ควรจะไปข้างหน้า นั่นก็คือวัฒนธรรมปัญญา มีโยนิโสมนสิการนะฮะสามารถแยกองค์ประกอบแยก
อืม
สืบสาววิเคราะห์ต่อเรื่องใดก็ตามที่เราประสงค์อยากจะรู้เนี่ยให้สามารถที่จะศึกษาวิเคราะห์ได้
แทนนะครับผม
ภาวนาสี่เนี่ยมันขยายจากสิกขาสามได้นะ
อืม
โดยที่ในแง่ของศีลเนี่ยแตกออกเป็นสองอย่างนั่นก็คือกายแล้วก็ศีล ด้านของจิตภาวนาเนี่ย คือก็จิตใจมันก็จะมีความสุขเบิกบานขึ้นมา และนอกเหนือไปกว่านั้นน่ะมันคือการมีเจตจำนงที่ดี
อืม
อันนี้มันเป็นอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับปัญญาว่าคือถ้าคนมันมีปัญญาที่ดีอ่ะมันจะมีเจตจำนงที่ดี
อืม
หลวงพ่อบอกว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยมันก็ควรนำสังคม ไม่ใช่แค่เพียงการตอบสนองสังคม วิถีพุทธเนี่ยมันก็ควรที่จะเข้าไปเชื่อมโยงกับท้องถิ่นอย่างนี้ นะครับ นี่หลวงพ่อก็ให้หลักการไว้ด้วยว่าการจะปรับตัวก็ก็ก็ปรับได้แต่มันต้องมีหลัก คือหลักก็คือต้องพูดถึงความเป็นจริงของโลกและชีวิต รู้เข้าใจความธรรมดาของธรรมชาติ แล้วก็พูดถึงหลักการพื้นฐานให้รู้เข้าใจพร้อมไว้ก่อน แล้วก็จัดวางจุดเน้นสำหรับคนไทยและแต่ละถิ่น สภาพจิตใจก่อนว่าของคนที่ได้รับการศึกษาเนี่ยมันควรจะมีอะไร
อา
อ่ะหลวงพ่อบอกให้มีธรรมะสมาธินะครับข้างในร่าเริงแจ่มใสข้างนอกรักใคร่ไมตรี สำคัญที่สุดคือการที่ จะต้องนำเด็ก ไปสู่ความสุขของความสุขที่ได้ทำ
อืม
ไม่ใช่ความสุขแค่ขั้นของการเสพการพัฒนาความสุขคือ การพัฒนาการศึกษา